สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอุดเสื้อสูบครับ เสื้อสูบตัวนี้ก็ไปโดนโซ่ราวลิ้นนะครับ มันมีรอยทะลุออกมาครับ แล้วก็น้ำมันกระเด็นกระดอนนะครับผม คันนี้ก็ลูกค้าประหยัดงบประมาณนะครับ ผมไม่เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ไม่เอาไปเชื่อมนะครับ ผมเพราะว่ามันเสียเวลานะครับผม นะครับ วันนี้เราก็จะมาอุดด้วยไอ้เจ้ากาวมหาอุดนะครับ ผมเป็นกาวไอ้ ตัวนี้นะครับผม ยี่ห้อตราช้างนะครับผมราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผม วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับผม ตัวนี้ก็จะเอามาผสมกันนะครับคล้ายๆหมากฝรั่งนะครับ ข้อดีของมันก็คือทนความร้อนสูงนะครับผม แล้วก็ประหยัดต้นทุนในการซ่อมบำรุงด้วยนะครับผมก็ตัวนี้ก็เอามา อุดใช้งาน น่าจะใช้ได้ยาวนานเพราะว่าผมอุดครั้งก่อนนะครับใช้ได้เป็นปีนะครับผม ตัวนี้คล้ายๆหมากฝรั่งนะครับ เราใช้ประมาณนี้ก็พอนะครับ ก็แบ่งสัดส่วนให้เท่ากันนะครับผม ครับเราก็เอามาบี้ผสมกันนะครับ ก็เราก็ใช้น้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มัน บี้ง่ายนะครับผม ใช้ดีครับกาวตัวนี้ทนความร้อนสูงนะครับ ติดครั้งก่อนจนขี่จนลืมนะครับผม ขี่จนเครื่องยนต์น็อก ก็เลยได้ ทำเครื่องใหม่ก็เลยเปลี่ยนเสื้อสูบคันก่อนนั่นนะครับ ถ้าเครื่องไม่น็อกก็ใช้งานได้ยาวๆ ครับผสมให้เข้ากัน ตัวนี้เราก็เอาน้ำนะครับมาลูบก่อนนะครับผมใช้น้ำลูบนะครับผม เพื่อให้มัน เกาะดีนะครับ ถ้ามันไม่มีน้ำมันจะไม่ค่อยเกาะนะครับผม ตัวนี้ก็ แห้งช้าหน่อยนะครับประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ ก็เรา ประกอบไอ้เจ้าชุดไอ้ โซ่ราวลิ้นแล้วก็อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับผมก็รอให้กาวแห้งก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาติดกันนะครับน่าจะผสมกัน โอเคแล้วนะครับ กาวตัวนี้ยิ่งเจอความร้อนก็ยิ่งแข็งนะครับผม แข็งเหมือนกับหินเวลาเราออกเราต้องใช้ค้อนนะครับทุบออกเอานะครับ หลอดหนึ่งก็ใช้ได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นหลอดใหญ่ตัวนี้ ถ้าหลอดเล็กก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบบาทนะครับผมตัวนี้ผมซื้อหลอดใหญ่มา เพื่อจะ เอาไปใช้งานคันหน้านะครับ ก็เรียบร้อยก็รอให้แห้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียง เท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ